สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านใดที่มองหาแหวนเท่ๆ ทรงปลอกมีดที่เก๋และแปลกนะคะ จะคล้ายๆกับเป็นทรงชูเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ และก็เหมือนกับว่าเราใส่แหวนสองวงเลยค่ะ เพราะว่าจะมีไซส์ข้าง หนึ่งวง แล้วก็ เหมือนจะมีไซส์ข้างหนึ่งวง แต่เขาอยู่ในวงเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเม็ดเดียว ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดเก้าหก กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวนไซส์ ห้าสิบ เพชรตรงกลางเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เม็ดนี้ โดยประมาณก็คือ สิบห้า ตังหนึ่งเม็ด แล้วก็ หนึ่ง ตังตรงนี้ สิบสอง เม็ดค่ะ เพชรขาวสวยน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ เหมือนมีแหวนสองวงในหนึ่งเดียวนะคะ เห็นไหม สวย เก๋ เขาจะชูชูนิดๆนะคะ เป็นงานทรงโมเดิร์นค่ะ คุณดู คุณดูกระเป๋านะคะ จะเป็นกระเป๋าโค้งค่ะ เนี่ย จะเป็นกระเป๋าโค้งๆนะคะ อ่า ท่านใดที่มองหาความเท่อยู่ พิจารณาวงนี้ได้เลย ถ้าหากว่าเล็กไปนะคะ ก็ไปขยายได้ได้นะ ที่ดีโอสยามชั้นสาม งานซ่อมงานอะไรเนี่ย คุณไปตรงนั้นได้เลย คุณโทรมาถามนานะ ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าวงนี้คุณว่าเล็กไป ไปขยายได้ด้วย ประมาณ สามถึงสี่ เบอร์เนี่ยทำได้สบายๆนะคะ แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นเนี่ยต้องปรึกษาช่าง เขาจะดูแหวน เขาจะตี ความ รายละเอียดอะไรให้เรานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สนใจวงนี้ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าค่ะ แต่มาในสภาพที่ยังใหม่กริ้งนะคะ เพราะว่าอะไรถึงเป็นงานเก่า เพราะว่าใช้ทองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงยุคหนึ่งนะคะ เขาจะนิยมเล่นทองเปอร์เซ็นต์น้อยๆค่ะ เมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เขาจะ ฮิตเล่นทองเปอร์เซ็นต์น้อย อาจจะเป็นการก้าวผ่านเปลี่ยน ราคาทองในยุคนั้นๆนะคะ แล้วก็เพื่อการไม่ให้ช่างเนี่ยตกงาน เขาก็จะต้องมีการคิดค้นผลิตชิ้นงานที่มีการหล่อเลี้ยงให้ช่างอยู่ได้ แล้วก็เป็นการส่งออกไปด้วยนะคะ เพราะว่างานส่งออกเนี่ย ต่างชาติเขาจะไม่นิยมทองเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ งานสวยงานน่ารัก ชิ้นนี้ สี่พันห้าร้อย บาท เป็นราคาย้อนยุคเลยนะคะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ สี่สิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวนเล็กๆค่ะ สี่สิบแปดจุดห้า เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สอง ตัง สอง เม็ดรวมเป็น สี่ ตังค่ะ ชิ้นงานเล็กๆค่ะ สำหรับท่านที่นิ้วเล็กๆนะคะ ใส่เล่นๆค่ะ งานน่ารัก สี่สิบแปดจุดห้า ตามนี้เลย ใครใส่ได้รับไปได้เลย เพราะว่าไซส์เล็กๆเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเลยทีเดียวค่ะ ต่างหู chandelier จากปีนังค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดสองเก้า กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เป็นเพชรซีกแท้ไม่รองซับ งานนี้มีอายุ มายุคนู้นเลย คุณย่าคุณยายยังสาวนะคะ นิยมใช้กันมากๆก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนล่างของไทย รวมถึงฝั่งอันดามันจังหวัดที่ติดอันดามันเจ็ดจังหวัดนะคะ แล้วก็ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์บางส่วนจะนิยมเครื่องประดับแบบนี้มากๆเลยในยุคโบราณ ซึ่งก็ตอนนี้การแต่งกายแบบเคบายานะคะ ก็ได้รับการเรียกว่าเป็นมรดกโลกและเครื่องประดับเหล่านี้ก็เป็นเครื่องประดับที่ใช้เข้าเซตกับเคบายาค่ะ ท่านใดสนใจงานโบราณแท้ๆนะคะ สภาพสมบูรณ์ แล้วก็สวยงาม ใส่ร่วมกับชุดไทยได้ เพชรซี่ขาวๆสวยๆเลย ลองพิจารณาดูนะคะ หลายๆท่านนะว่าคุณเคยเห็นของคุณย่าคุณยายคุณมีแน่นอนหรือของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่ของคุณ ป้านะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เหล่านี้เป็นงานขึ้นมือล้วนๆ ขึ้นมือหมายถึงทำผลิตกับ มือขึ้นชิ้นงานมือต่อมือไม่ใช่ใช้เครื่องปั๊มนะคะ งานฝีมือล้วนๆค่ะ แล้วก็มีอายุยาวนานสนใจทักได้เลยค่ะ จี้เพชรจิ๋วนะคะ ชิ้นนี้เป็นจี้เพชรจิ๋วที่คุณลักษณะของเขาเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลย เพราะอะไร เพราะเขามีเพชรถึงสอง cutting ค่ะ เป็นเพชรบาเกตและเพชรกลมนะคะ ชิ้นนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดศูนย์สี่ กรัม ตัวเรือนเป็นทองขาว ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพชรรวมแล้วนะคะ ประมาณ สิบหก ตังค์ ถ้าเราแยกรายละเอียดเนี่ย จะเป็นเพชรกลม ยี่สิบ เม็ดนะคะ ยี่สิบ เม็ด เม็ดละประมาณครึ่งตังค์ ก็ตกแล้ว สิบ ตังค์ แล้วก็ไซส์ประมาณ สอง ตังค์ เป็นบาเก็ต สาม เม็ด หก ตังค์ รวมแล้วโดยประมาณก็คือ สิบหก ตังค์ และเพชรขาวสวยน่ารัก ใครที่มีสร้อยคออิตาลี ชิ้นนี้ไปใส่กับสร้อยอิตาลีได้เลย ดูเพชรนะ ได้สอง cutting งานแบบนี้ เป็นงานที่จัดว่าไม่ค่อยเจอนะคะ แล้วก็เป็นงานใส่ใจรายละเอียดคุณดูด้านหลัง เห็นไหมคะ นี่เหมือนกับจะเป็นงานแบรนด์ด้วยซ้ำแต่ไม่มีแบรนด์ตอกนะ จัดว่าถ้ามีรองหลังแบบเนี้ยเป็นงานที่ดีเลยนะ แล้วก็ใช้เพชรสอง cutting คือจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ แล้วก็ไซส์เล็กๆนะ มาในราคาเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ ไซส์ของเขานะประมาณหกมิลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หกมิล เจ็ด เจ็ดมิลนะคะ เจ็ดแปดมิลนะ เจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดมิลอ่า กว้างอะนะคะ เจ็ดมิล แล้วก็คุณใส่กับสร้อยอิตาลีนะ เล็กๆบางๆอะนะคะ นี่ยาวหกมิล สวย หูกระต่ายก็มีเพชรด้วย น่ารักค่ะ ได้เพชรสอง cutting มาในราคาจิ๋วๆค่ะ หูโลมาคู่นะคะ ชิ้นนี้โลมานั้นหมายถึงความใจดีมีเมตตาโอบอ้อมอารี ปลาก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ โอบอ้อมอารีอุดมสมบูรณ์ คู่นี้น่ารักมากๆ แล้วตัวก็ไซส์คือไม่ได้จิ๋วหลิวนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า เอ๊ะ เอาไปใส่แล้วก็รู้สึกแปลกๆนะ คุณสามารถทำเป็นจี้ได้นะคะ ก็ถอดอันนี้ออกเนี่ยถอดห่วงนี้ออก แล้วให้ลูกหลานคนละข้างก็ยังได้เลยนะคะ หรือจะใส่แบบนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ว่าแต่งตัวหน่อยนะ แต่งตัวก็ใส่แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม หกจุดหนึ่งแปด กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ข้างหนึ่ง เจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อีกข้างหนึ่ง เจ็ดสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาให้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ความยาวของชิ้นงาน ห้า เซนค่ะ ความเนี่ยความกว้างของโลมานะคะ อยู่ที่เนี่ยวัดแบบนี้นะ วัดแบบนี้ประมาณประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนก็จะไปรวมครีบนะ เพราะว่าถ้าเราตะแคงแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน ความยาวโลมา ความยาวโลมาอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทั้งสองข้างเลย ถ้าเกิดว่าโชว์ความสวยได้ทั้งสองข้าง ถ้าเวลาเพื่อนเขามองเราจากข้างหลังเนี่ย ก็ยังเป็นโลมาอีกเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยลำตัวอ้วนดี อุดมสมบูรณ์ อ่า ต่อมาดูความเรียบร้อยอีกข้างหนึ่งไม่มีรอยบุบรอยอะไรนะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไร เนี่ยค่ะ สวยทั้งสองข้างเลย ใครจะใช้เป็นตุ้มหูหรือต่อไปเราจะให้ลูกให้หลานนะ ก็แยกชิ้นกันได้ด้วยไปทำจี้นะคะ ไปทำหูจี้นะ โอเค จบลงแล้ววันนี้ ห้า รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ตลอดนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ